ไปแล้วพ่อเปา นี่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 สาดน้ำ <laughs> โอ้ยแล่นหนีอีกแล้วญาติน้ำ
บ่ได้ให้หนัง
<laughs> อันนี้แม่เจี๊ยบสั่งนางไง <laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้ ออกมาแล้ว
วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
ไป เอาครับครับครับเดี๋ยวละ
<laughs>
ได้ปะเนาะเอาครับเดี๋ยวละครับ
โอ้ยลืมแล้วครับผมลืมแล้ว
ครับ ครับย่อลงไปน้ำ ครับลงไปย่อลงไป
<laughs> โอ้ยมันยังคือขับอันคือแค่เอามือขับไปซื้อนี่
ครับ
เอาเอา
ย่อเนี้ยรอเนี่ยอุ้ยย่อย่อ
เอา
ไปพี่
อาศัยย่อหน่อยเร็ว
แล้วปอกเปลือกให้พ่อ ปอกเปลือกให้พ่อ เอากินก่อน มา เอาครับ ครับแล้วโอ้ยลืมดอกบาน ฝึกใหม่กันอีกเยอะครับต้องฝึกใหม่อีกแล้ว
มาปะมาปะ
เอา ครับ
ครับก่อนครับรอๆเร็ว
เอาครับก่อน ครับ ครับโอ้ยยกมือยางเลยสิ
<laughs> ขอครับขอ ครับ
เดี๋ยวเราลองยืนแบบนิ่งๆนี่ให้แบบนะครับเอาครับ มาพี่ เจ๊ตุ๋ย เอาผมไปในบ้าน
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยวไปเก็บมา เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย โอ้ยางตามได้ไหม
สวัสดีครับหล่อๆหน่อยมิ่ง
มา โอ้ย ฝึกสวัสดีครับใหม่ก่อนเอ้าครับ
ฝึกใหม่ฝึกใหม่
ครับ นิ่งเลยมา เอาครับ ถอยลงครับโอ้ นิ่งเลย เอา ครับ ครับที่จริงเลย เอาครับ ย่อลงไปนะย่อย่อย่ออุ้ย ครับพี่โอ้ยแบบครับไม่จริงเนี่ย เอา
โอ้ยหนอมิ่งไอ้มิ่ง
ครับ โอ้ยลืมไปเบิดเหรอ มาเดี๋ยวจะพา
ขี้โกงเด้อไม่ต้องให้กินเด้อ
มีกูไม่เลยเบิ่ง
สร้างน้อยขี้โกงค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ปล่อยออกไปเลย ปล่อยเลย เออเดี๋ยวมือไปกินเลยมาเอ้ย ขับก่อนบ่เอา ครับบ่ละ เอาครับบ่ละก่อน ครับ ครับบ่ละ โอ้ย เอาครับครับสูง มา
ง่วงนอนวันนี้
ครับ ครับลุงโอ้ย ซื่นไปนี่จะได้อาบน้ำให้เลยนี่
พาไปอาบน้ำเลย
เดี๋ยวพาไปคุณแม่
พาไปเล่นตุ้มตรงนั้นน่ะเล่นตุ้มแล้วคึกเลยมิงอ่ะ
เรียนบวกนะ
เออ
โอ้ยว่าโถมันไกลเด้เจ้า แลนท่านบ่
บ่ไก่เด็ก ไปพาไปลงบวกนั่นเลย
มาไปขอป้า
เออ
มา
ไปเขาป่าแล้วก็
มาเร็ว
เพิ่นสิคึกเลยได้กันไปนั่น
มาพี่นี่
นั่นบัดพาสิไปบ่ไปได้บัดนี้
มา ไปขอป้าเร็ว
วิ่งมาต้องไปมิ่งวิ่งมาต้องไป <laughs> ต้องว่าจั่งซี้มิ่งยังค่อยสิไปไง คันบอกว่าสิพาไปนี่บ่ไปเด้ เพิ่นน่ะเห็นว่านั่น
ไปได้อีก เอา ยางปวนอีกเลย หาเนี่ยอาบน้ำ
แน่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 
โอ้
นี่ มือนี่
ครับ
มาอยู่ซื่อๆเลย
ครับอุ้ย เฮ้ยตุ๋ย ครับมาละ ครับมาละ ครับลุง
ไม่ครับเลยมิ่งขี้โกง
ตุ๋ยไม่กินน้ำนี่
ได้ฝึกใหม่แล้วพ่อเปา
เห็นไหม
นี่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 สาดน้ำ
เรียนนี้แล้ว
<laughs> โอ้ยแล่นหนีอีกแล้วย่านน้ำเนาะ
นี่ยังวะ
ช้างน้อย
สร้างเนี่ย สร้างเงี้ยน้ำน่ะ สร้างแค่น้ำนี่เหรอ
ไปแล้วคุณโอ้คุณตาคุณยายเฮ็ดหยังมึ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 ง ยายยาย
กัดพ่อเนี่ย
<laughs> ยาย
มียังไงผมช่วยปะครับผม
มันควายหลวดมันควาย เร็ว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 
มียังไงช่วยปะครับผม เอา
เดี๋ยวแกเอาตะข่ายไปอันพันกล้วยไว้
โอ้ย ไปเข้าไปดึงตะไคร่ออกมาเร็ว
กล้วย
ครับก่อน ครับ รอย่อน้ำ ครับลงไปโอ้ย ลืมแล้วไม่ได้กินดอกเอาครับ ครับ ครับมาละ
หัดใหม่เลยหัดใหม่เลย
เอา โอ้หัดไม่ต้องหัดไม่อีกสิได้ง่ายปะเนาะนี่ครับ
หัดใหม่เลย
กี่โกงแล้วเด้อนี่ บ่ได้บ่ไหวบ่ไหว เอากินไปก่อน กินไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยวันละนิดจิตแจ่มใส <laughs> โอ้ต้องจับไปอาบน้ำก่อนเบิ่งแล้ว
ว่าเขาไอ้แบบเหมือนเป็นแบบเขาเฮ็ดเขาทำได้อยู่แต่ไม่ทำใช่
บ่ขี้ข้านบ่ ขี้ลืมบ่ ขี้โกงบ่
ขี้โกงไงคนขี้โกง
นมเม็ดเขามีไปเอามากิน
ช้างน้อยขี้โกง
ครับ
เฮามิ่งกินกล้วยอิ่มแล้วมั้ง
โอ้ย
กินวันเสาร์เลยบ่อยากก็เลยลองเอาวิตามินมาเบิ่ง
วิตามินกับบ่ทำ
ลองสิ
กินกล้วยก่อน
ช้างน้อยขี้โกงต้องหาวิธีทำ ทุกวิธีทำเลยใช่ไหมนี่
หรือว่านมเม็ดเฮาต้องได้ถึงขั้นเอานมเม็ดมาเหมือนเดิมบ่
<laughs> สงสัยต้อง
ครับ
บ่
บ่เฮ็ดอีก
น้ำเม็ดมิ่งน้ำเม็ด มิ่งน้ำเม็ดมิ่ง
นมเม็ด
มิ่งน้ำเม็ด
ครับ
มิ่งน้ำเม็ดมิ่งน้ำเม็ด
ครับโอ้ยไปหานมเม็ดเก่าๆเหลือบ่วะ หานมเม็ดมา
เออต้องหานมเม็ดล่อกันนะคะ เอายางมายางมาตามยางนี่เฮ้ยโอ้ยสิไปซอยคุณตาคุณยาย ตาครับยายครับให้ผมซอยบ่ ให้ผมช่วยไหม ให้ผมช่วยป่วนหรือเปล่า <laughs> มาเด้อมาเด้อ ปุ่นปุ่นสิไปซอยแล้ว
นี่
สิไปซอยแล้วไปช่วยแล้ว
ถ้าว่ามีนมเม็ดมานี่แสดงว่านมเม็ดสั่งการได้ มามิ่งมามิ่ง
<laughs>
มิ่ง
โอ้ดึงดึง
มา
<laughs>
นี่ เดี๋ยวให้กินก่อนอันแรกให้กินแบบริมรสชาติก่อน
นมเม็ดครับนมเม็ด เอออุ้ยแฉบ
เอาครับ ครับ
ครับลง
ครับลง
ครับโอ้โห
เอาครับ
ไม่ได้ให้ทำเสียงโอ้
โอ้
ย ยอมครับยอม
ลุกขึ้นมาไหมเอาสวัสดีครับก่อน
ยอม
เอาสวัสดีครับก่อน
อุ้ยขั้นขั้นเอาขั้นมาเอาขั้น
เอาครับสวัสดีครับพ่อเนาะครับมาที่
โอ้ยมาครับนางอย่างเดียว
บ่เอา บ่เอา
โอ้โห
ครับไหมครับ
ครับเหมือน
ครับพ่อเนาะ
จำไม่ได้เหรอ
ครับ
โอ้ยขับลง
ย่อลงย่อลง ย่อลง
ขับลงซื้อแม่มิ่ง
ย่อลงกัน ย่อไปครับตามลง เอาเพียบลง
ผมจำไม่ได้ตี
ครับ
โอ้ยสั่งหน่อยลืมครับสั่งหน่อยลืม
จำว่าได้ได้บาท เอาครับ โอ้ เอาครับ ครับ
เอาคร
ครับมารอกันคัรับ
บครับแล้วรอกัน
ครับ
สวัสดีคร
นี่ไหมนี่ไหมั
บ
เอาสวัสดีครับ เอาเดี๋ยวให้กินอีกอันก่อนเอาครับ เดี๋ยว แบบไปทบทวนความจำก่อน เอาครับ ครับพระเพียรมารออุ้ย
บอกครับเลยน้องเม็ดแล้วกันแล้วโอ้ยคักแท้ๆ
ครับ
เอ้ยสงสัยลืมแล้วได้นี่
เอาครับ
ลืมแล
ครั้บมาสิแม่
ว
ครับมาสิแม่
เออ
เอาย่อลงนั่นครับ
โอ้โห
โอ้ยตายแล้วบัดนี้ ลืมดีๆบัดนี้
ฉากหน่อยลืมค่ะ โอ้ย
นี่ครับ
เอานั่งนั่ง
เอาละครับ ครับ บ่ได้ให้หนัง
อันนี้แม่เจี๊ยบสั่งนั่งไง
โอ้
นั่งครับ
ลุกมาลุกมาลุกมาก่อน
นอนบัดนี้เอาสั่งนอนเบิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
ครับ ครับ
ครับ
ครับแล้วโอ
โอ้้ยดอกมิงไอ้มิง
ย ครับ ครับครับไปแล้ว
นี่ มีเสียงพร้อม
ครับเอียงขาหูข่อยกินนี่เดียวเต็มหูเลยเอาครับ เดี๋ยวเอานั่งเบิ้งนั่งเบิ้งนั่งตะเพียบ ตะเพียบลง นั่ง เก็บโจ้อีกวันนี้โอ
เก็บ เก็บ้ไห้เก็บไห้
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บงาใหม่ให้ครับ
ฝึกความจำไปวันละนิด สูงเอาเก็บไปก่อนเอาครับ ครับ ครับ
บ่กลับเลย
บ่เห็น
เอานั่งเมืองมานี่
เอานั่งนั่งนั่งลงตะเพียบ
นั่ง
ตะเพียบลง
พระเพียบ
บ่เห็นดิแสดงมาจำได้อยู่แต่ว่าบ่เห็นว่ะ
บ่เฮ็ดแล้ว
เฮ้ย นึกว่าจะไกลไปถึง ก็ก่อนอื่นอย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมลากันแล้วครับสวัสดีครับเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโลโล
บ่
เฮ้ยตุ๋ย